โอเคผมก็ต้องกราบสวัสดีนะผมทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้เราก็อยู่ในเว็บนะครับผมเว็บแล้วเนี่ย แล้วผมเป็นเว็บสีฟ้าไม่สีฟ้าดิสีเขียวนะครับผมก็ซึ่งทุกคนนะผมหยอกให้พี่ไปหาเว็บมาสุ่มนะครับผมหลายๆคนนะครับน้องๆ บอกให้พี่หาเว็บมาสุ่มกันนะครับผมอีกนะครับผมก็ วันนี้นะผมพี่ก็ไปหาเว็บมาสุ่มให้น้องดูนะครับผมอีกหนึ่งเว็บแล้วนะทุกคน ก็สำหรับคลิปที่แล้วใช่ไหมที่พี่บอกว่าจะแจกนะผมก็ พี่ก็จะแจกพี่แจกไปแล้วเนี่ยนั้นทุกคนแจกไปแล้วนะครับผมก็ใครได้ไปก็ยินดีด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมถ้าอยากได้กันอีกนะผมก็ฝากกดไลค์ให้เยอะด้วยนะครับผมสัก100ไลค์นะทุกคน ขอ100ไลค์นะผมเดี๋ยวจะมาแจกนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามา หา ID เหมือนเดิมนะทุกคนก็ มาดูกันว่าพี่จะได้หรือไม่ได้นะครับก็ สำหรับใครจะมาสุ่มนะผมก็ มาสุ่มนะครับผม ก็เหมือนเช่นเคยนะผมการสุ่มมันก็มีได้มีเสียนะครับผมใครที่งบน้อยก็ อย่าเพิ่งดีกว่าเก็บตังค์ไว้ก่อนนะครับส่วนใครที่ พร้อมสุ่มนะผมก็ มาสุ่มกันเลยครับผมตามนั้นเนาะ ก็ไม่แพงมากนะครับผม โอเค มาวิธีการสมัครดีกว่าครับทุกคนนะ ขี้เกียจสมัครมากๆนะครับขี้เกียจสอนด้วย ไป แต่ถ้าเกิดไม่สอนน้องๆเดี๋ยวน้องก็ทำไม่เป็นด้วย โอเคครับผมมาดูนะโอเคทุกคนก็ทางด้านบนนะผมให้เป็น user ของเรานะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็น password แล้วก็ confirm password ครับ กดสมัคร เรียบร้อยครับผม ได้ดีเรียบร้อยครับ โอเค ก็กดค่ายดีนะครับผมปกติเลยนะทุกคน โอเคครับผมก็สำเร็จแล้วนะตอนนี้ก็ มันชื่ออะไร FF Spin Shop นะครับนี่ ก็เป็นเว็บสีเขียวแบบนี้ครับผมอัปเดตของรางวัลตลอดเวลาใช้บริการได้ตั้งแต่วันนี้แล้วนะทุกคนก็ เว็บเปิดใหม่บริการดี มีของอัปเดตตลอดแอดมินตอบแล้ว ตอบไวนะทุกคน24 ชั่วโมง ติดตามแฟนเพจไม่พลาดกิจกรรมโอเค ไปดูกันดีกว่าครับทุกคนนะนี่ สุ่มเงิน เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับไปดูสุ่ม เติมเกมกันดีกว่าครับเติมเกมก็กดไปทางด้านบนครับแล้วก็ จะมีซองขวัญนะทุกคน ก็เช่นเคยนะทุกคนก็คือ ซองขวัญนะครับผม ใครที่นะครับผมใครเติมเป็นก็สามารถเติมได้เลยครับส่วนใครที่เติมไม่เป็นก็ดูในคลิปนะครับนี่ ดูในคลิปเสร็จแล้วก็มาสอนทำครับเป็นไง โอเคก็เดี๋ยว พี่ไปเติมแป๊บนึงก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยวกันนะครับผม โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมพี่ก็ เติมไปแล้ว100 บาทนะทุกคน ก็มาดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรไหมเราเล่นบ้าง นะครับ ก็มีการันตี ID ปืน7นะครับผมก็ดีID หมัดนะครับผมแล้วก็มี การันตี ID ตึงนะครับปักธงสุดโหด แล้วก็ส่งเพชรสุดคุ้มนะครับทุกคน ก็นี่ครับเป็น ID การันตี ID ตึงนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวจัดกันเลยดีกว่าทุกคนเผื่อได้ ID สุดแรด้วย นะครับมา ดูนะ <coughs> ไปครับ มาดูกันทุกคนยังไง เฮ้ยทุกคนได้ดีหมวกเอฟ ได้ปะ ดีๆด้วยเฮ้ยทุกคน มีดีปะ ไปดูก่อนครับ อ๋อนี่ไงทุกคนนะมี ID อยู่ข้างล่างครับผมนี่ ก็เดี๋ยวพี่ไป สุ่มไปนี่ดีกว่าก่อนดีกว่าทุกคนเดี๋ยวพี่ไปเข้า ID ให้ดู เลยดีกว่าครับทุกคนนะ ไปดูใน ID กัน โอเคครับผมเราก็อยู่ใน ID เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะตอนนี้ นะครับผมอยู่ใน ID แล้วนะทุกคน นี่นะครับเป็น ID หมวก F เลยทุกคน นี่นะเดี๋ยวเข้าไปดูครับหมวก F นี่ มีหมวก F มีหมวกวาวันนะครับมีหมูขาวด้วย นะครับโอ้โห ดูดิทุกคน ดูชุดนะครับ โคตรแน่นจริง นี่ฮะโคตรแน่นเลยฮะ แน่นเลยครับแน่นๆเลย นะฮะโอ้โห โอเคผมก็สำหรับใครที่อยากได้นะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมส่วน ID นี้นะผมเดี๋ยว100ไลค์จะแจกนะครับทุกคนนะผมโอเคผมก็เดี๋ยวไปเจอกัน นะครับก็ เดี๋ยวไปเอา โอเคครับเดี๋ยว พี่ไปเล่นก่อนละกันนะทุกคนเจอกันนะผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เจอกันครับ